เล่กโกหกได้แล้วนามสกุลยามาโม,มโตนะน่ะคนจนๆอย่างแกไม่มีสิทธิ์ใช่หรอเจ้เอ้ยแกกล้าทำแบบน,นี้เหรออย่านะอย่านะช่วยสิ แกกล้าขัดขืนฉันก็ต้องเจอแบบนี้แหละช่วยแกขอร้องเลยอย่านะอย่าทำร้ายตาเบนฉันนะลูกชายก็เหมือนแกไม่มีผิด เป็นไอ้คนจนชัดคนแบบนี้เหรอจะเป็นพ่อแม่ของประธานได้ยังไงทำแบบนี้ได้ยังไงนั่นมันของที่ชอยจีห่วงที่สุดน,นะฉันจะให้แกต้องชดใช้แนะ่ชดใช้เหรอเหลอคะน่าตื่นเต้นดีนี่งั้นฉันจะให้แกดูเองว่าฉันจะชดใช้อย่างไง สำคัญขนาดนั้นเลยนะเนี่ยงั้นฉันช่วยให้เองแล้วกันนะอย่าท,ทำแบบนั้นนะขอเป็นคนปล่อยนะหุหบปากนะไอ้กแก่ฉันกำลังสอนไอ้พี่การขนาดเช็ดก,ก้นเองยังไม่เป็นว่าจะอาบน้ำยังไงแกควรจะขอบคุณฉันนะหยนะช่ขอท้องลย,ยนะทริปของพ่อแม่ฉันไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมออวางใจได้เลยครับ ฟนของผมเป็นคนดูแลด้วยตัวเองอ่ะเขาจะต้องดูแลได้ดีแน่ๆเลยท่านประธานครับคุณอาซาฮิน่ารอท่านอยู่นะครับเชิญเลยครับทางนี้เลือดัูไอ้แก่นี่สิถ้าขยับขย่กเหมือนมันแรงเลยอะเขาว่าไอ้แก่นี่คิดว่าเรากำลังช่วยมันอาบน้ำจริงๆเหรอ เฉยจิ่วยจิเปไ็นไรไหมตั้งสตินะ่วยจิย่วยจิแก่กฉันเลยเหรอ,อพอได้แล้วพี่คาตาเซะหยุดเถอะนะนแกคิดจะขัดขวางฉันเหรองั้นฉันจะสอนกฎระเบียบให้รู้จักหน่อยนะยืนมันลงสาะไปด้วยอย่านะ แกมันเป็นสัตพวกแกจะตจ้องชดใช้กับสิ่งที่ทำไวนะ้แน่ฮะคนที่ต้องชดใช้ก็คือแกตัางหากทำไมห่วงสามีที่จนจๆเหม็นๆเหรองั้นก็ดูให้เต็มตาเลยว่าฉันจะเหยียบไอ้แก่นี่ให้จมดินยังไงแกคิดจะทำอะไรนะ นี่ไอ้แก่ดูสิช็อกโกแลตสดใหม่เลยนะอยากกินไหมไม่ต้องเกรงใจนะเดี๋ยวฉันป้อนให้เองท่านประธานครับรู้สึกไม่สบายใจเลย ต้องกลับไปดูหน่อยอย่าทำแบบนี้นะช่วยพียังโอเคไหมเห็นไหมล่ะ นี่แหละคือจุดจบที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธคนที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธคือพวกแกทั้งหักหุบปากนะฉันน่้ดูแลคุณยามาโมโตะก,กับภรรยายอย่างดีสุดๆพวกเขากำลังแช่ออนเซ็นกันอยู่ก็เพราะว่าพวกแกทำให้รองเท้าของคุณหญิงเขาเปื้อนทำให้ทริปของคุณหญิงพังหมดไม่งั้นฉันคงได้ย้ายไป ทำงานที่สํานักงานใหญ่แล้วลนะ่ะช่วยทไไรไปคุณคาตาเซ่นี่มันการไปแล้วนะขอร้องนะเขอร้องเถอนะเรียกร,รถพยาบาลช่วยสามีชักทีนะหปากซะพวกแกนะไปเล่นน้ำด้วยกันซะ จะได้ล้างกลิ่นคนจนให้หมดเลยช่วยดิปล่ฉันได้กันทำแบบนี้ขัดขืนพี่ยามาโมโตกก็ต้องเจอแบบนี้แหละอินังเสร็จแล้วแกกล้ากัดฉันนหรอเดี๋ยวแกต้องเสียใจแน่ๆฉันสอบาน เห้เห็นที่แกยังไม่ยอมเชื่อดีนะก <พอ S 1> ็ลอยเด็กเลยก็ได้ช่วยช่วยฉันจะทำให้แกจนตช่วย แกกำลังทำอะไร